สวัสดีค่ะ
นี่มีของเหี้ยอะไรวะ วันนี้ของขาดป่ะ
มีเว้ย
เอ้ยวันนี้ขายเท่าไหร่วะ
200
เออเดี๋ยวนับตังค์ก่อนนะเว้ยมีเท่านี้วะไอ้เหี้ยขอแค่นี้ได้เปล่า
เออแค่นี้ก็ได้
แค่นี้เจอกันใหม่เว้ย
เฮ้ยนั่นมันน้ำร้านมะนาวนี่นะ ลืมไปซะสนิทเลยว่าแม่ซื้อมะนาวอ่ะรีบไปดีกว่า สวัสดีจ้า
เอาน้อยหน่ากับมะนาวไหมครับ เอาอะไรดีครับมะนาวหรือน้อยหน่าครับ
เอามะนาวสี่ลูกจ้า
มะนาวสี่ลูก20 บาทครับเดี๋ยวจะใส่ถุงให้นะครับ
ขอบคุณจ้า นี่จ้า20 บาท
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ เอาน้อยหน่าไหมครับสามลูก15 บาท
ผมเอาน้อยหน่าครับ
เอาน้อยหน่าใช่ไหมครับเดี๋ยวผมใส่ถุงให้นะครับ
ช่วยเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมมีเรียนต่อครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมรีบหยิบให้
ขอบคุณมากครับพี่ทั้งหมด15 บาทใช่ไหมครับ
สามลูก15 บาทครับ
นี่ครับเงิน
ไม่มีตังทอนค่อยมาเอาตังทอนพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
อ๋อ ผมเอาพรุ่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
<gasps> กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ย ต้องรีบไปแล้ว <gasps> แม่อยู่ไหนเนี่ย โอ้โอ้โอ้นั่นไง โอ้ แม่ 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 โอ้ยแม่ แม่ แม่เอาเออนี่มะนาวเออ
โอ้โหวิ่งหอมมาแต่ไกลเชียวทรงนี้ลืมชัวร์เลยว่าแม่ฝากซื้อมะนาวแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มาเดี๋ยวตำส้มให้กิน
เฮ้ยมันกูไปได้ยิน เรื่องเล่ามาจากป้าข้างบ้านเนี่ยแบบ พ่อค้าขาย มะนาวกับน้อยหน่าเขาค้ายากันเว้ย
โอ้แกแน่ใจเหรอว่าแกได้ยินมาถูกเพราะว่าฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าพ่อค้าคนนั้นน่ะที่เป็นพ่อค้าพเนจรน่ะเขาค้ายานะเห็นตอนเย็นเนี่ยหลานสาวฉันเนี่ยบอกว่าเออเห็นไปเดินกับไอ้อะไรก็ไม่รู้อะเสื้อสีดำๆไปยืนแลกอะไรกันก็ไม่รู้ตอนนั้นหลานฉันไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะอ๋อไปทัศนศึกษา
อืมฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันนะ ฉันเนี่ยก็เคยเห็นอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ มันไม่มีหลักฐานมากพอนะ
เอาล่ะฉันว่าเราก็ควรจะแยกย้ายกันกลับบ้านกลับเรือนได้แล้วนะมันชักจะเย็นแล้วสิเดี๋ยวลูกหลานเราจะเป็นห่วง
เออ ก็จริงของเอง ถ้างั้น ไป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 กันดีกว่า เพื่อน นายได้ยินหรือเปล่า เรื่องที่คนในหมู่บ้านเขาเล่ากันน่ะ ว่าคนขายมะนาวเนี่ยเขาเป็นคนค้ายาว่ามันน่าสนใจมากเลยอ่ะ นายสนใจไปหาความจริงกับฉันไหมแบบสืบคดีอ่ะเพื่อน เอาไหมเอาไหมไปเปล่าไปเปล่าโอ้โหเนี่ยเรื่องเนี้ยน่าสนใจมากเลยตำรวจยังไม่รู้ในหมู่บ้านก็เป็นแค่ข่าวลือเราลองไปหาความจริงไหมฉันว่ามันน่าจะได้อยู่นะ
เออเออเออก็ได้ก็ได้
เร็วเข้าพวกนายเนี่ยเดินช้าๆจริงๆเลยอ่ะลีลาชะมัด
เออเออไปแล้วไปแล้วเนี่ยตามมาอยู่เนี่ยใจเย็นสิ
เฮ้ยนั่นไงดูสิดูสิ
เห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเนี่ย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 เฮ้ยต้องเป็นคนนั้นแน่เลยอ่ะไม่รู้ใช่ไหมวันไหนต้องทำยังไงนะเพื่อน
เออน่ารู้แล้วนะว่าต้องจับตาดู
วันนี้มารับอะไรดีครับ
วันนี้ผมเอาเหมือนเดิมครับเฮีย
อ๋อ
เอ้ยขอบคุณครับเฮียผมเดี๋ยววันหลังผมมาซื้อใหม่นะครับแบบของเฮียแบบโคตรเด็ดอะแบบไว้เจอกันเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยพวกเร็วเข้ารีบโทรหาตำรวจเร็ว
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ คุณตำรวจมีคนค้ายาเสพติดแถวบ้านร้างซอย 7ครับ มีกันมาสองคน คนหนึงอ้วนมากเลยครับแต่คนหนึงผอมมากเลยครับแบบไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาพกอาวุธด้วยหรือเปล่าครับ ช่วยมาตรวจสอบให้หน่อยนะครับพอดีว่าเขาเหมือนรู้ตัวว่าจะหนีครับเร็วๆนะครับ
เฮ้ย ใครโทรมา ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ อะไรนะครับ มีการค้ายาเหรอครับ ที่ไหนครับ อ๋อ ตรงซอย 7เหรอครับ มีประมาณกี่คนครับ สองคนแล้วครับ เดี๋ยวผมรีบประสานงานแล้วตามไปนะครับ ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ผมมาแล้วครับ คุณใช่คนที่แจ้งเหตุไหมครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนครับ
เร็วเข้าค่ะคุณตำรวจตรงนั้นเลยค่ะ
หยุดอย่าขยับ นี่คือการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอามือประสานท้ายทอยแล้วนั่งลง ขอให้ความร่วมมือด้วย
เฮ้ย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 ไรวะไรวะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุณตำรวจอะไรเนี่ยเฮ้ยมาจับผมทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณครับคุณครับให้ความร่วมมือเลยครับคุณครับคุณครับ เอายาเสพติดมาครับคุณครับ
ตำรวจตำรวจตำรวจเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยเฮ้ย
เอามือประสานท้ายทอยแล้วเดินตามผมมาผมจะพาไปสอบปากคำที่โรงพักต่อ เร็วลุก รีบเดินตามมาเร็วเข้า
ขอบคุณครับ